ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าพ่อได้ยินเสียงชัดบ่นี่
ใช่ครับ
ค่ะ เอาบัดนี้
เป็นไง
อันใดก็พ่อ
เป็นไง หมดวันพุธหมันบ่
โอ้ยหอดบ่หมานพ่อหนูน่ะ
ข้ามโขง ข้ามโขงอ่ะ
ข้ามโค้งน่ะ เรียกพ่อเขาอยู่แม่นบ่
โอ้ยเพิ่งมาเข้าวังวันพุธนี่เรียนน้อยตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ปีใหม่เพิ่งมาเข้าเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้อยู่ได้ยี่สิบบาท
โอ้ยก็ดีตัวคือหมานแท้พ่อ
ซื้อเยอะๆมันไม่เข้าซื้อเป็นร้อยไม่เข้าเลยเป็นร้อยสามงวด
แม่นด ดวงดวงเฮาได้ซ้ำนั่นพ่อดวงเฮาได้ซ้ำนั่น
ออกไปซื้อยี่สิบบาทโดนโดนบ่อยมากก็ยี่สิบบาท
เนาะ คือหมานแท
โอ้โห้ เออ มัน ให้ไปแล้วมันไม่เข้าสองงวดสามงวดก็เลยไม่ให้ไปเรียนน้อย
ค่ะ
ไม่กล้าให้ไปพอเพียงตีเรียนน้อยด่า หรือพอไม่ไปมันเข้าเลยทันทีเลย ฝันดีอยู่เรียนน้อย
ค่ะ
ฝันติดติดกันอยู่ สองสามดอกฝันมันเหมือนกัน
อืม
เอ
อย่าให้พลาดเด้อพ่อเมื่องวดนี้ให้ได้แน่
อ ก็จังว่าดิเด้เดี๋ยวน้อยไม่อยากให้พลาดเลยอยากให้ได้
เนาะ
<laughs>
<laughs>
แต่มัน เป็นยังไงยังว่าเวลาได้ก็ไม่ได้ไป
ค่ะ ดวงดวงดวงพ่อ
ฝัน
คันเฮา
เออ
เวลาเฮามาบอกมันผันบ่บ่ถือ
ก็ยังว่าเดี๋ยวน้อยทำไมเป็นอย่างนั้น
คันบ่ คันบ่บอกว่าสันถือเอาถือเอาถือผู้เดียว
ก็ถึงว่าทำไมเป็นอย่างนี้ก็ยังนึกอยู่เอออยากแบ่งปัน เอฟ ซี มันทำไมยัง เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็นึกอยู่
อยากให้ เอฟ ซี ได้นำถือกนำเนาะพ่อเนาะ เห็น
ครับ
ว่าเลขมันเข้าก็อยากเอามาแบ่งปัน
อืม ครับ
ค่ะพอแบ่งปันไปแล้วมันเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ จังว่างวดนี้ก็ แก้ตัวใหม่ท่อนตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ แก้ตัวใหม่
ลองดูลองดูวันวัน เสือมันเข้า
ค่ะหาเทียมันเข้าหาเทียได้ สิบบาทเศร้าบาทก็ดี
อืมเสือ
ค่ะ บาทนี้สิเป็นเลขฝันบ่พ่อ
ครับผม
ฝัน ฝันตองวด ฝันจักเทียแล้วก็ค่ะพ่อ
ฝัน มันมาฝันสามคืนติดกันนอนสุดท้ายเสียน้อย
โอ้ยฝันสามคืนติดเมื่อคืนนี่ก็ฝันบ่ค่ะ
ฝันเหมือนเสียน้อยเสียงเสียงไว้ก็เลยลองเสียงดู
โอ้โอ้
ไปเสียงแค่ทีมาลองเสียงดูเมื่อคืนนี่ฝันอยู่
ย ค่ะ
เออคืนไอ้วัน พุธหน่อยฝันว่าคนเฒ่าพ่อตาก็ไม่ย้ายเลยเนี่ยแกมาหา
ค่ะ
แกมาหา ผมแก เดินมาหาผม ผมก็เลยเดินตามแกไป แกบอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องเดินตามพ่อมาหรอกแม่มาหรอกว่าพ่อกับแม่จะกลับแล้วว่างั้น
อืม
กลับก็ไปว่างั้นผมจะไปทำแกแกแกก็ตายทั้งคู่และตายแล้วแก อายุหกสิบไปเลยแกตาย
ค่ะ
หมดกูบอกฝันมันมันเมื่อวันที่สองที่แล้วแหละฝันก็ฝันเห็นแกนี่แหละแต่แกมาคนเดียวตอนนั้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้แกมาทั้งคู่
โอ้ค่ะ
มาทั้งผัวทั้งเมีย <laughs> พอตามยาย
ค่ะ
เออพ่อก็เลยโอ้ยไม่มีอะไรนะแกตายแล้วแกกลับนี่วะ
ค่ะ
ก็เลยไปเช็งนั่นแหละไอ้หกศูนย์นั่นแหละไว้ก็ได้ล้าวนั่นแหละ
อืม
เออทีนี้ฝันอย่างนั้นแล้วแกกลับทีนี้พอมาคืนที่สองเดือนหน่อย ฝันว่า หลานสาวเขาเป็นครูสอนอยู่โคราช
ค่ะ
เขามาหา
ค่ะ
อายุเขาก็ยี่สิบกว่าปีนี่เองยี่สิบห้าปีนี่แหละหลานสาวนั่น
ค่ะ
เขาเอานาฬิกามาแขวนข้อมือให้พ่อนี่นะข้างซ้าย
อืม
นาฬิกา ใส่เขาบอกว่าเอามาให้ปู่เป็นของขวัญปีใหม่เขาบอกอย่างนี้เสียหน่อย
อืม
นาฬิกา
ค่ะ
มันเป็นนาฬิกาที่พ่อก็เลยโทรก็เลยตีเลขห้าศูนย์เก้าเสียน้อย
กาเป็นเก้าเนาะนาฬิกาเนาะพ่อเป็นศูนย์พร้อมเนาะ
อ่ะ เออนั่นแหละ เพราะว่าในตำราทำนายฝันก็ให้ศูนย์เก้ากับสองเก้าเสียน้อย
อืม ค่ะ
พ่อก็เลยมาเสี่ยงตัวนี้เมื่อคืนนี้
ค่ะ
พ่อก็เลยมาฝันเห็นงูเสียน้อย
เนี่ยคือฝันไปจั่งซั้นบัดนี้พ่อ
งูไม่มีหางเลยสิเสียน้อย
<laughs>
หางมันด้วน
หางด้วน
ถ้างูหางด้วนพอเสียงเลยตัวนี้แหละตัวห้าถึงเก้าเสียน้อย
ค่ะ
ก็ส่งไปในไลน์ให้เสียน้อยตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อคืน
บอกหนูบ่ทันได้ไปไล่เบิ่งไล่อยู่ค่ะพ่อ
ก็ ผมไปให้ในไลน์นี่แหละ
ค่ะ
เอ้าทำไมเป็นงูหางด้วน ทำยังไงงูก็ไม่ไปเสียน้อยพอเอาไม้ หักไม้สั้นๆสัก คืบเดียวนี่นะไปจิ้มตรงหางตรงมันขาดนั่นน่ะ
ค่ะ
มันไม่ไปสักทีพ่อก็เลยเอาไม้จิ้มหางมันมันก็ไม่ไปเสียน้อย
อืม
แต่งูนะหางงูหางด้วนแต่เสียน้อย
งู
ไม่รู้มันจะเข้าหรือไม่เข้ามันฝันแบบนี้
อืม
บอกเลยว่าลงไป หาเสียน้อยดูก่อนว่าเมื่อ
หรือว่ามันจะไม่มีไม่มีห้าพ่อ
ก็ถึงว่านี่แหละเสียน้อย แต่หางมันขาดกุ๊บเลยนะเสียน้อยมันไม่หางเรียวยาวแหลมปิดหรอก หางมันขาดก็รู้ว่างูแต่งูน่ะตัวยาวนะทีแรกเห็นตัว เอาจริงๆเอาไม้ไปจิ้มมันให้มันเห็นแต่หางจิ้มมันยังไงมันก็ไม่ไปมันก็ ยุดเฉยอยู่เพียงน้อย
ค่ะ
ก็แค่นี้แหละใช้ที่ฝันเมื่อคืนนี้ดูแปลก
อืม
ครับ มันจะเข้าหรือมัน
มันสิเข้าหรือมันบ่เข้าติ
หรือมันไม่เข้าเสียหนอ ก็ทันเดียวผมก็ยัง มันไม่ได้ฝันว่ากินนู่นกินนี่เนาะฝันว่าได้
ค่ะ
แต่เขาเอามาให้นี่เพราะว่ามันเข้าแหละเสียน้อยฝันว่าหลานเอานาฬิกามาให้ของเป็นของขวัญปีใหม่
เนาะ ตัวตัวตัวนั่นน่ะแม่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ฝันเป็นเลขอยู่
พ่อพ่อก็ว่าตัวนี้
เอานาฬิกามาให้นี่
ครับแต่พ่อซื้อไอ้ลอตเตอรี่ไว้นะเก้าห้าใบสี่ใบเสียน้อย
เก้าห้าศูนย์เก้าเดี๋ยวพ่อ
ครับ ศูนย์เก้ายังไม่ได้ซื้อครับศูนย์เก้า
ค่ะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
งวดก่อนโน้นก็ไปซื้อแต่หกหนึ่งหนึ่งหกไม่ได้ครับ
เนี่ยก็เป็นจั่งซั้นตัวเลขเขาคักปานนั้นก็บ่กลับเนาะ
ครับ แต่ก็ไม่ฝันอะไรเลยนะเสียน้อยไปซื้อหกหนึ่งไว้จะจะใบสี่ใบเหมือนกัน
อืมก็บ่ฝัน
บ่ พ่อคนยังไม่รู้ กินมันไม่เห็นได้ละลอตเตอรี่มันก็เป็นตัวกลับ
ค่ะ
ก็แค่นี้แหละเสียน้อยฝันแต่พ่อก็ว่าศูนย์เก้าก็ห้าเก้าไม่เสียน้อยเนาะ
เอองามอยู่เนาะพ่อ นี่มันเป็นเลขสามหางเด้อพ่อนี่หาศูนย์พร้อมเด้
ครับ ครับ นั่นแหละ
ค่ะ
พ่อก็ส่งไปอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะห้าศูนย์
ก็นึกอยู่
แล้วก็
อืม
ห้าเก้าเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าพร้อมตัวพ่อ ศูนย์เก้าแล้วก็
ครับ
ห้าเก้า นี่มีเลขสามหางให้เพื่อนไปกลับเอาเนาะพ่อ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือศูนย์เก้านี่ละมักแห้งแม่นบ่ค่ะ
ครับพ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ศูนย์เก้า
เพราะว่าพ่อตาแกตาย
ค่ะ
แม่ยายายแกก็ตายแล้วแกแกกลับมาเนี่ยแกบอกแกจะกลับแกจะกลับเนี่ย
อืม กลับมาก็
เพราะว่าพ่อกลัว ศูนย์หกมันจะเป็นศูนย์เก้าหรือเปล่าเสียน้อยพ่อนึกอยู่นี่นะ
โอ้ยเป็นไปได้ดิพ่อ เป็นไปได้
ครับ เพราะว่าฝันเก็บ มันฝันสองโลกสามโลกเนาะคล้ายๆกัน
ค่ะ คล้ายๆกันก็คือไปแนวทางแบบว่าคือจังศูนย์เก้านี่คือนาฬิกาพร้อมเนาะ
ครับ ฝันเห็นงูงูก็หางด้วนมันเป็นไปได้นะงูหางด้วนหางกุด
อืมหางบ่มีก็เป็นศูนย์หาเท่านั้นแหล้ว
อยากจะคิดศูนย์ได้แล้ว
<coughs>
มีแค่นี้แหละเจ๊น้อย
เลขก็บ่ไปไสแล้วก็เท่านี้ล่ะเนาะพ่อ
ก็ยังเออถ้ามันเป็นโชคเป็นหมานของเราก็มันมีแค่นี้แหละเจ๊น้อย
ค่ะ ก็ตีได้ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับ ครับ ก็ไม่รู้จะตีตัวไหนแต่เลขปฏิทินพ่อได้ส่งให้เจ๊น้อยอ่ะ
แต่ว่าหนูว่าบ่ทันได้เห็นเดะ
เออเดี๋ยวพ่อจะส่งให้มันออกข้ามงวดเจ๊น้อย
บ่ หนูว่า
ครับมันออกข้ามงวดเด้อเดี๋ยวพ่อจะส่งเลขข้ามงวดไปให้ดูด้วย
จ้ะ
งวดที่แล้วมันก็เข้าข้ามงวดเจ๊น้อย
อืมคือเป็นซั่น
ไอ้ไอ้หนึ่งหก ศูนย์หกมันเข้าข้ามงวด
ค่ะ
พ่อไปดูตรงงวดแต่มันเข้าข้ามงวด
ค่ะ เอา ตัวเลขก็ชัดเจนตัวเนาะ พ่อ
ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆจ้าที่มาให้
ครับผม ครับขอให้โชคดีทุกคนทุกคนครับ
แนวทาง ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ